ให้ยายหงไป หนูอนุญาตนะคะคุณแม่ขา ไข่ให้ยายหงไปยายหงมันตะกราม <laughs> ยายหงชื่อชื่อตะกราม ถึงเพิ่งจะรู้ รักคนให้ความทุกข์ใคร ยามไม่หาย ไม่เรื่อนเหมือนเธอเป็นยา บัดนี้ เดี๋ยวแม่แจกเดี๋ยวแม่แจกรอแป๊บรอแป๊บ แม่แจกหมด บอกนิดเถอะนาคนดี บอกพี่สักคำ คำคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวอะไร ถึงได้น่ารักสวยนะ สวยอย่างนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหม ฝากขอความเที่ยวจิ้มลิ้ม ยิ้มอย่างนางฟ้า ยามเธอจะไม่ใช่ฟ้า เข้ามาเมื่อใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควรประจำ โชคดีนะใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควรคุณ ช่ว่าไงว่าไง กินอะไรก็เธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม งามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอยวันนี้ไม่ร้อนเพราะมันยังไม่เย็นใจพี่ลอยรางเรือนเหมือนดังคนละเมอ เธอลืมหายใจ บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำสวัสดีค่ะคุณ คุณทัน ใช่ไหมคะ How are you dear? <laughs> Hello my best friend I miss you. <laughs> Hello hello. <laughs> กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้อง Hello my best friend I miss you. ดิ้งริงริงดิ้งริงดิ้งแดงรัง กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา เขาก็เก๋เลิศลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลั้งสักวัน ลงไปเดินบ้านฉันไม่ทันทางสักไม่ทันถึงสามวา ตกคะน้าฟ้าลอย ดอกบัวงามที่งามที่ ยอดดอย ดอกเอื้องสามร้อยบ่เคยเบ่งบานบนผ่านพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพสูง นกยูงไม่อยู่กิน เสียงซึงสลอ ร้อยโซเสียงพิน คู่กับ แดนดิน ของเวียงเชียงใหม่สาวเจ้าควรภูมิใจ ว่าเราลูกแม่ระมิง คนงามงามก็งามคู่ความเด่นดี ต้องรักศักดิ์ศรี ของคุณสตรีแม่ย่าแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนสายแม่ปิง มั่นคงจริงใจ รักใครรักจริงสาวเอ๋ย